เราถูกบุก ด้วยกับเศษขยะของประเทศจีนว่าทำไม มันมีคนที่เคยเป็นอดีตตำรวจคนที่มีหน้าตาในสังคมคนที่สื่อตามนะ ออกมาป้องกันขยะไม่ช่วยคุณชูวิทย์เนี่ยเขาพยายามแฉให้สังคมเห็นนะให้ตำรวจเห็น ให้พวกมีอำนาจเห็นว่าตอนนี้ มันมีขยะจากเมืองจีนเข้ามาเยอะมาก เพื่อมาทำร้ายประชาชนไทย แต่แทนที่อดีตตำรวจนะคุณสันทนานะ จะเห็นด้วยกับเรื่องนี้นะ กลับมาเล่นงานคุณชูวิทย์ ตรงคุณสันทนามาป้องกันใครครับทำไมไม่ร่วมมือคุณชูวิทย์แฉ พวกเลวกับสังคมทั้งหลายว่าที่คุณชูวิทย์พูดเนี่ย ว่ามีคน ดูแลขยะเนี่ย มันมีจริงมาดูเหมือนกับว่ามาป้องกันโจร แล้วก็มาเล่นงานคนที่เขาพยายามที่จะเล่นงานโจรอยู่ ผบตรบอกว่าหลังจากวันที่หนึ่งแล้วไม่มีบ่อน ก็คิดกลับได้ว่าก่อนวันที่หนึ่งก็คงมีกันชิบหายไปพวกเขาพยายามยืนยันอย่างเดียวว่าคุณทอมต้องระวัง นะไปโจมตีตำรวจขนาดนี้มันอันตราย ไม่ดีสำหรับคุณทอมไม่ดีสำหรับท่านผบตรทำให้ท่านเสียหายนะและท่านชัชชาติเองก็ แย่ ที่ไปอมยิ้ม ฟังท่านดีๆตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลา แต่ผมก็ยังอดคิดไม่ได้นะก่อนนี้ท่านผบตรไม่ได้เป็นตำรวจเหรอ ไม่ได้เป็นระดับรองเหรอ ไม่ได้รู้เหรอว่าก่อนวันที่หนึ่งมันมีบ่อนอ่ะทำไมไม่จัดการ หรือคนก่อนท่านทำไมไม่จัดการ
มีคนพยายามที่จะมาเคลียร์ผม ผมยืนยัน มีคนที่พยายามจะเคลียร์ผม แต่ณวันนี้ผมพูดไว้ตรงนี้เลยว่า ผมไม่รับเคลียร์ ผมไม่รับเคลียร์เพราะสิ่งที่ผมพูดไปมันพูดไปแล้ว นะครับไม่ใช่หน้าที่ที่ผมจะต้องไปตาม หน้าที่ของท่าน สองผบตรนั้นหน้าที่ของผบตรไม่ใช่หน้าที่ของชูวิทย์ เมื่อชูวิทย์เปิดเผยและส่งข้อมูลไปผมก็จบหน้าที่ ผมเป็นพลเมืองธรรมดาครับ ปฏิบัติตรงนี้เลยนะครับผมไม่เคยเป็นไม่เคยเอ่ยชื่อ ท่านธรรมนัสไม่เคยแม้แต่ครั้งเดียว นะครับคนที่เอ่ยชื่อเนี่ยกลับเป็นคุณ คุณสันทนะนะครับไม่ใช่ผมนะครับห้าเสือจีนนะครับผมน่าไม่รู้จัก นะครับก็พยายามที่จะมีคนติดต่อผมผมก็ไม่ได้รู้จัก ไม่เคยไปกินข้าวไม่เคยไปคุยโทรศัพท์ไม่มีครับ
ข้อมูลที่เราให้รองโจ๊กไปและตำรวจทำงานมาสามสี่วันเนี่ยดูแล้วครบถ้วนหรือยังคะยังขยายไปได้อีกไหม
เอ่อขยายได้อีกครับพระรามสอง ในย่านนั้นน่ะจะมีโรงงานและจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งคือสมุทรปราการ
อืม
สมุทรปราการจะมีโรงงานจีนเยอะนะครับอ่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งซึ่งจะมีแหล่งพวกนี้อยู่ ก็ผมก็คิดว่าทั้งสองท่านคง ไอ้ส่วนใบส่งใบสั่งอะไรเนี่ยผมไม่ทราบผมไม่ทราบจริงๆนะครับแล้วผมไม่เคยเอ่ยชื่อ
ที่ดินปัญหาทุนจีนอีกเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่ก็คือเรื่องของบ่อนซึ่งเชื่อกันว่าบ่อนจำนวนมากในประเทศไทยนั้นมีความเชื่อมโยงกับทุนจีนสีเทานะครับแล้วนี่ถือว่าเป็นวาระใหญ่แห่งชาติพูดกันมาเกือบสองสัปดาห์แล้วจากประเด็นบ่อนยานนาวาที่ตำรวจไม่ยอมรับว่ามีบ่อนนะครับส่วนคุณชูวิทย์ยืนว่ายืนยันว่ามีบ่อนแล้วก็มียาลุกลามไปสู่ประเด็นเงินบริจาคพลังประชารัฐลุกลามไปสู่ประเด็นที่คุณชูวิทย์บอกว่ามีนักการเมืองชื่อดังทำตัวเป็นนายหน้ารับเงินจากขบวนการทุนจีนไปจ่ายให้ตำรวจเพื่อเป่าคดีหลังจากนั้นเกิดประเด็นบ่อนรามอินทราแฉว่ามีบ่อนทั่วกรุงเทพหนึ่งร้อยบ่อนส่วนตำรวจยืนยันว่าทั้งกรุงเทพไม่มีบ่อนเลย การมีหนึ่งร้อยบ่อนเป็นมุมมองนักพนันส่วนประชาชนเขาไม่ได้คิดว่ามีบ่อนซึ่งไม่มีใครเชื่อตำรวจนะครับแม้กระทั่งอาจารย์ชัชชาติเองตอนแถลงข่าวยังเผลออมยิ้มนะครับกองหนุนรัฐบาลก็ไปด่าอาจารย์ชัชชาติว่าชัชชาติคุณมันแย่จริงๆคุณอมยิ้มอย่างนี้หักหน้าเจ้าหน้าที่เกินไปแต่ประเด็นปัญหาบ่อนถือว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นทุนสีเทาซึ่งคนเชื่อว่าทุนจีนเกี่ยวข้องเยอะแล้วก็เกี่ยวข้องกับนักการเมืองสีเทาและข้าราชการสีเทาแล้วเมื่อวานนี้ศึกระหว่างคุณชูวิทย์กับคุณสันทนะนะครับซึ่งคุณสันทนะพยายามจะบอกว่าคุณชูวิทย์ทำปากกล้าบอกว่ามีบ่อนลามทั่วกรุงเทพมีทุนจีนเกี่ยวข้องมียาเสพติดเกี่ยวข้องคุณสันทนะเมื่อวานนี้ก็บอกว่าของคุณชูวิทย์ผับคุณชูวิทย์โรงแรมชูวิทย์ต่างหากที่มีเรื่องของการใช้ยาเสพติดเกี่ยวข้องแล้วก็มีการไปแจ้งความนะครับแล้วก็มีการโชว์คลิปนะครับซึ่งอ้างว่ามียาเสพติดตำรวจไปถึงตำรวจบอกว่าหลักฐานไม่มีเพียงพอว่ามียาเสพติดแต่หลังจากนี้อาจจะต้องมีการตรวจสอบต่อไปหลังจากนั้นคุณชูวิทย์ก็ออกมาขยี้ประเด็นว่าคุณ สันทนะทำแบบนี้เนี่ยเป็นการรับงานใครมาหรือเปล่านะครับการกล่าวหาว่าเป็นยาเสพติดในโรงแรมซึ่งเป็นลูกของคุณของลูกคุณชูวิทย์นั้นคุณสันทนะบอกว่ามันได้เกิดยุทธการปิดปากชูวิทย์ขึ้นแล้วนะครับโดยมีการกล่าวหาว่าผับในโรงแรมชูวิทย์มีวัยรุ่นมั่วยาเสพยาในห้องน้ำคุณชูวิทย์บอกว่า
พี่ต้องยืนอยู่ฝั่งที่ถูกต้อง
แล้วผมจะไปรู้ได้อย่างไรว่าใครเขาทำอะไรกันในห้องน้ำคุณสันทนะจะให้ผมไปส่องถึงในห้องน้ำหรืออย่างไรแล้วก็ไล่คุณสันทนะว่าแน่จริงนะครับ
ก็ไม่ถูกต้องเหรอทุกวันนี้นี่ถ้าไม่ถูกต้องนะเขายำเราเละแล้วเหมือนที่เขายำเราอ้าว เดวิดก็ไปเจอเราตลาดดอนเมืองเห็นแล้วไหมเป็นไง
ไปตรวจห้องน้ำที่ผับอื่นดูบ้างได้หรือไม่
ถูกไหม
ดอนเมืองผมไปสัมภาษณ์
นะครับมีการระบุ
อ้าวแล้วเรา
พี่
ชื่อ
มีอะไรไหมเราผิดอะไรไหมศาลก็ตัดสิน
ผับด้วยนะครับว่าคุณ
แต่
ยกเราหมดถูกไหมแล้วดู
สันทนะกล้าไปตรวจหรือเปล่า
อันนี้
เขายำผม
เพื่อเพื่อ
อันนี้จีนสี
ฮะ
เด็กได้ไม่ถูกดำเนินคดี
เทาพี่เขาไปเจอ
ไอ้ไอ้
ขออนุญาตไม่
เงินนะ
สีเทานี่ไอ้สีเทาล่อไปเลย
อ่านชื่อผับนะครับแต่ว่าคุณชูวิทย์เขา
เออก็อ่านะเขาไป
ล่อไปเลย
ชี้ประเด็น
เงินนะ
ที่ผมไปผม
แบบนี้ว่าทั้งหมด
เขาไปเจอ
ไปเห็น
นี้เนี่ยมันเกิดจาก
ยาไปเจอ
เขา
การที่คุณชูวิทย์
อะไรเงินเยอะ
จัดการไปสิ
ไปขยาย
แยะ
ผมไม่ได้ว่าอะไรแต่ไอ้
ประเด็นทุนจีน
แล้ววัน
คนไม่ได้เกี่ยวข้อง
ห้าเสือมาเฟียและผับศูนย์เหรียญนะครับลามไปสู่
แล้ว คนที่เกี่ยวข้องคือใครล่ะพี่
คนพวกนี้นะ
การพบยาเสพ
เออพี่
คุณ
ติดพบ
บอก
ก็มีลูกน้องถูกไหม
เงินสด พบซุปเปอร์
อ่า
อ้าวแล้วถ้าลูกน้อง
คาร์พบร้านผับ
ใครที่ไม่เกี่ยวข้องพี่ออกชื่อมาเลย
บ้านหรูรถหรู มูลค่าหลายร้อยล้านรวมทั้งหญิงจีนตายคาผับรัชดาเชื่อมโยงไปสู่การปลอมบัตรประชาชนแก๊งคอลเซ็นเตอร์บ่อนการพนันคิงส์โรมันของเจ้าเวย แล้วก็บอกว่าคุณชูวิทย์ได้กลายเป็นคนที่เปิดโปงเรื่องชั่วๆของสายดำครบหมดเขาถามตอบไปว่าทำไมคุณสันทนะไม่กล้าเปิดเผยเรื่องแบบนี้บ้างคุณสันทนะโจมตีคุณชูวิทย์เพราะคุณชูวิทย์เล่นเรื่องทุนจีนสีเทาใช่หรือไม่นะครับระบุไว้ว่าทำไมไม่ไปตรวจผับอื่นที่ อาร์ ซี เอ รัชดาหรือของนายเวทนายเดวิดที่ Baby Face ทำไมต้องขยันเข้าเฝ้าส้วมที่โรงแรมผมแห่งเดียวแล้วก็บอกต่อไปว่าถ้าคุณสันทนะอยากเล่นสายแฉขอให้มีข้อมูลแน่นๆอย่ามั่วข้อมูลนะครับคุณชูวิทย์บอกว่าตัวเองเคยติดคุกมาแล้วเพราะฉะนั้นไม่กลัวนะครับแต่คุณสันทนะถ้าอยากหิวแสงนะครับก็ขอให้แม่นข้อมูลให้มากกว่านี้ตอนนี้เป็นการหักเหแสงเพื่อเบี่ยงเบนประเด็นหรือเปล่านี่คือการตอบโต้ของคุณชูวิทย์ว่ามีการพยายามจะปิดปากคุณชูวิทย์อยู่นะครับอีกคนหนึ่งที่ถือว่าเป็นตัวละครสำคัญที่มีบทบาทในการเปิดประเด็นความไม่ชอบมาพากลของการขายที่ดินหรือว่าเรื่องของบ่อนนะครับก็คือคุณทอมเครือโสพลนักธุรกิจซึ่งตอนนี้คุณทอมเครือโสพลก็ออกมาอัดคลิปว่าหลังจากที่ตัวเองได้มีการพูดถึงเรื่องบ่อนการพนันพูดถึงความไม่ชอบมาพากลนะครับการรับสินบนของตำรวจที่เชื่อมโยงไปกับทุนจีนนั้นคุณทอมนะครับในไลฟ์ล่าสุดบอกว่าตัวเองก็ได้ถูกคนโทรมาเตือนในลักษณะเดียวกันได้เหมือนกันว่าขอให้หยุดพูดเรื่องบ่อนในเมืองไทยได้แล้วประเทศไทยไม่มีบ่อนต่อไปอีกแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากวันที่หนึ่งพฤศจิกายนประเทศไทยไม่มีบ่อนกรุงเทพมหานครไม่มีบ่อนคุณทอมแกก็แสบนะครับแกบอกว่าแสดงว่าคนที่โทรมาขู่เนี่ยยอมรับว่าก่อนหนึ่งพฤศจิกาบ่อนเพียบใช่หรือไม่ซึ่งก่อนหนึ่งพฤศจิกาก่อนหนึ่งพฤศจิกาเนี่ยคือวันที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เคยบอกว่ากรุงเทพไม่มีบ่อนเหมือนกันเลยถามกลับไปยังตำรวจว่าตกลงเนี่ยในมุมตำรวจเนี่ยบ่อนไม่มีหลังจากหนึ่งพฤศจิกาหรือว่าก่อนหน้าหนึ่งก็ไม่เคยมีอยู่แล้วเพราะตำรวจเป็นคนบอกว่าก่อนหนึ่งไม่มีแต่ตอนนี้ฟังคุณทอมเหมือนกับว่าคนของตำรวจมาเตือนคุณทอมว่าหลังวันที่หนึ่งกรุงเทพไม่มีบ่อนขอให้ยุติการพูดเรื่องบ่อนอย่างสิ้นเชิงทั้งหมดนี้เป็นสัญญาณนะครับว่าความเชื่อมโยงระหว่างเจ้าหน้าที่ความเชื่อมโยงกับบ่อนความเชื่อมโยงกับทุนจีนสีเทาน่าจะมีมากจริงๆจนทำให้สถานการณ์ของการส่งคนไปไล่ปิดปากคนที่เปิดเผยเรื่องนี้ว่าจะเป็นคุณทอมหรือคุณชูวิทย์ลุกลามอย่างกว้างขวางนั่นคือความเคลื่อนไหวทั้งหมดในประเทศไทยนะครับต้องย้ำกับท่านผู้ชมนะครับว่าปัญหาขายแผ่นดินปัญหาบ่อนปัญหายาเสพติดยังลุกลามต่อไปและพลเอกประยุทธ์ยังไม่พูดอะไรในเรื่องนี้เลยการเมืองไทยกำลังร้อนแรงแต่พลเอกประยุทธ์ในการแก้ไขปัญหาท่านหายหัวไปไหนไม่ทราบได้กลับมาพบกับผมศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ในรายการ Overview และสัปดาห์หน้าทั้งเสาร์และอาทิตย์ไปเจอกันที่น่าน Overview สัญจรครับลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ